สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับ Patrick Lam Channel วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของภาษาจีนนะครับเป็นตัวอักษรภาษาจีนและที่มาของตัวอักษรภาษาจีนอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตัวอักษรจีนเนี่ยมีที่มามาจากภาพนะครับก็คือเป็นภาพที่เราพบเห็นในทุกชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วก็ถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นภาพนะครับให้เป็นตัวอักษรซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเกิดมากว่า 5,000 ปีแล้วนะครับ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานพอสมควรเลยดังนั้นเราควรจะไปเรียนรู้กันว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงตอนนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับจำนวน5ตัวอย่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับอักษรตัวแรกนะครับก็จะเป็นคำว่าพระอาทิตย์นะครับหรือภาษาจีนออกเสียงว่ารื่อนะครับ รื่อเนี่ยใช้กันหลากหลายมากนะครับเอาไปผสมคำอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งการเขียนรื่อนะครับที่มาจากพระอาทิตย์กลมๆใช่ไหมครับทีนี้เวลาแปลงมาเนี่ยก็จะแปลงมาเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีขีดกลางนะครับซึ่งมันเป็นการเหมือนเรา simplify วงกลมนะครับมาเป็นรูปภาพในการเขียนนะครับเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยเขาจะใช้พู่กันแล้วก็ใช้ การสลักบนไม้บนหินอย่างเงี้ยนะครับการเขียนวงกลมอาจจะไม่ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็แปลงมาเป็นอักษรภาพได้ประมาณนี้นะครับ คำว่ารื่อเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นก็จะอ่านออกเสียงว่านินะฮะ อย่างเช่นคำว่า ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือจะใช้คำว่ารื่อเปิ่นนะครับ อันนี้นะครับอ่านออกเสียงว่ารื่อเปิ่นนะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะอ่านออกเสียงว่านิฮงนะครับ นิฮงก็แปลว่าต้นกำเนิดพระอาทิตย์นะครับตัวเปิ่นเนี่ยก็คือแปลว่า ต้นกำเนิดนะครับหรือแหล่งกำเนิดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พระอาทิตย์ก็คือเหมือนรูปพระอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นที่มาของคำนี้นะครับ ส่วนคำที่สองนะครับก็คือใกล้กันกับพระอาทิตย์ก็คือพระจันทร์ใช่ไหมครับพระจันทร์เนี่ยภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่าเย่นะครับเย่ วิธีการเขียนก็จะคล้ายๆภาษาคล้ายๆพระอาทิตย์นะครับ แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าพระจันทร์นะเขาจะค่อนข้างมีจะงอยแหลมใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็จะ มีความ ซับซ้อนขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่าเย่นะครับ หลักการใช้คำว่าเย่ที่มาผสมคำอื่นจะมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นคำว่าเผิงโยวนะครับ เผิงโยว มันจะประกอบไปด้วยเย่สองตัว อันนี้นะครับ ที่มาของคำว่าเผิงโยที่แปลว่าเพื่อนนะครับมันมีที่มาจากอะไร มันก็มาจากพระจันทร์คู่กัน2อันใช่ไหมฮะ มันก็เหมือนในตอนกลางคืนที่เราอ่ะจะต้องมี buddy มีคู่หูอยู่คู่กันไปเหมือนพระจันทร์คู่กันนะครับอันนี้เป็นที่มาของรากศัพท์นะครับซึ่งมีความหมายที่ลึกซึ้งพอสมควรนะครับอันนี้อ่านออกเสียงว่าเผิงโยนะครับ อันดับต่อไปนะครับเบอร์3นะครับก็จะเป็นภาพที่เราเห็นกันได้ทั่วไปและเป็นตัวอักษรที่เราคุ้นชินมากนะครับสำหรับคนไทยนั่นก็คือ คำว่าต้นไม้นะครับต้นไม้ภาษาจีนเนี่ยอ่านออกเสียงว่าชู่นะครับ ชู่ นะครับวิธีการเขียนก็คือการแปลงจากกิ่งก้านนะครับออกมามันก็จะกลายเป็นรูปนี้นะครับ ชู่ นะครับ แต่ในเคสที่ว่า ถ้าเราจะพูดถึงว่าต้นไม้หลายต้นมาอยู่รวมกันล่ะนะครับมันก็จะมีคำว่าหลิน นะครับ หลิน หรือว่าลิ้มนะครับถ้าเห็นคนไทยที่ชื่อแซ่ลิ้มก็คือจะเขียนตัวนี้นะครับหรือว่าการจะเขียนว่าเซินหลินที่แปลว่า forest นะครับหรือว่า ป่าดงดิบนะครับก็จะเป็น อย่างนี้ครับ ก็จะใช้ตัวอักษรมาประกอบกันนะครับ เซินหลิน เซินหลิน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการนำคำว่าชู่มาใช้นะครับ อันดับต่อไปนะครับเลข4ก็คือภูเขาใช่ไหมครับ ภูเขาเนี่ยอ่านออกเสียงว่าชานนะครับชาน เหมือนชานเมืองอย่างเงี้ยครับเราก็ถ้าเราจำไม่ได้เราก็นึกภาพว่าถ้าไปชานเมืองเราจะเจอภูเขาก็อ่านออกเสียงว่าชาน นะครับ วิธีการเขียนก็คือนะครับ แบบนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีเหมือนมีภูเขา3ยอดใช่ไหมครับอยู่3ยอดแล้วก็เชื่อมกันด้วยแผ่นดิน นะครับ ตัวนี้ก็ จะพบเห็นได้เยอะเหมือนกันนะครับตามพวกชื่อสถานที่ต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นก็จะออกเสียงว่ายามะนะครับก็แปลว่าภูเขาเหมือนกัน อันดับต่อไปนะครับเบอร์5ก็จะเป็นนานะครับตัวนาเนี่ยผมก็จะใช้ทริคว่าเวลาจำเราก็จะจำว่าเถียงนานะครับซึ่งตัวนี้อ่านออกคล้ายเถียงนานั่นก็คือเถียนนะครับเถียน วิธีการเขียนก็ง่ายมากนะครับเราแค่ปรับภาพทุ่งนาเนี่ยให้มันเป็นภาพ2มิตินะครับ เนี่ยนะครับอ่านออกเสียงว่าเถียน หรือว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าทะนะครับหรือดะนะครับอย่างเช่นว่าสนามบินฮาเนดะนะครับสนามบินนาริตะเป็นต้นนะครับก็คือจะเห็นว่าใช้ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับในชื่อสถานที่ต่างๆนะครับคล้ายๆชาน ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับตัวที่6นะครับก็คือแม่น้ำนั่นเองนะครับ แม่น้ำเนี่ยเป็น สิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์นะครับดังนั้นเนี่ยในภาษาจีนจะเห็นคำว่าแม่น้ำปรากฏตามคำศัพท์ต่างๆมากมายนะครับ คำว่าแม่น้ำเนี่ยนะครับ เขาเขียนว่าเขาอ่านว่าชวนนะครับ ชวน ก็คือเราอาจจะนึกภาพว่าชวนกันไปแม่น้ำเราก็จำทริคนะครับคำว่าชวนมาเป็นแม่น้ำ ในภาษาไทยนะครับในเคสที่ว่าเราอยากจะ หาคำเทียบนะครับ คำว่าชวนนะครับจะเขียนด้วยแบบนี้ครับ3ขีด นะครับ ตัวนี้ก็จะหมายถึงแม่น้ำ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะอ่านออกเสียงว่าคาวะนะครับ คาวะอย่างเงี้ยนะครับคาวาซากินะครับชิราคาวะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ คำศัพท์ที่เรานำมาใช้ได้นะครับคำว่าชวนอย่างเช่นว่ามณฑลเสฉวนนะครับมณฑลเสฉวน ที่จริงจะใช้คำว่าซื่อชวนนะครับ เหมือนที่สอนคราวที่แล้วไปแล้วว่า ซื่อแปลว่าสี่ใช่ไหมครับ สี่แม่น้ำนะครับ ก็คือเป็น ที่มาของคำว่าซื่อชวนนะครับ ซื่อ ชวนนะครับไม่ใช่เสฉวนนะครับเสฉวนนี้เป็นคำทับศัพท์ไทย นะครับ ก็ครบแล้วนะครับคำศัพท์6คำนะครับ ที่ผมสอนให้วันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหมครับอักษรภาษาจีน ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกด Subscribe และเข้ามารับชมนะครับถ้ามีโอกาสอีกผมก็อยากจะนำเสนอแง่มุมภาษาจีนและวัฒนธรรมจีนให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ